สวัสดีครับทุกคนมาพบกับทำอาหารบ้านบูมอีกแล้วนะครับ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 วันนี้เราถ่ายรายการเช้ามากๆเลย
อืม
<laughs> โอ้โหสำหรับคลิปนี้นะฮะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากอี
ก็จะ สเต็ก
พี ที่แล้วนั่นก็คือสเต็กนั่นเองนะครับใครยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วไปกดดูก่อน
ครับ
อืมไปไปดู
นะมันจะได้
ครับ
ก่อนทำสเต็กใช่
ต่อเนื่องนะ
ฮะ
แต่ว่าวันนี้จะเป็นตอนที่เราจะสอนทำเครื่องเคียงหรือว่า
อืม
side
Side
side dish
dish นั่นเองนะฮะ
dish
ครับ
ทำไมเราต้องมีเครื่องเคียงครับผม
จริงๆสเต็กถ้ามันมีแต่เนื้ออย่างเดียวอาหารมันจะไม่ครบห้าหมู่
อ่าก็จริง
มันไม่มีแป้งไม่มีไขมันไม่มีอะไร
หมายถึงว่าไม่มีแป้งไม่มีผัก
อ่าไม่มีแป้งผักอ่าไม่มีแป้งไม่มีผัก
อืม
มันก็เลยต้องทำ side dish ขึ้นมาแต่จริงๆตามร้านอาหารทั่วๆไปอ่ะก็จะเสิร์ฟคู่กันอยู่แล้ว
อืม
คือวันนี้จริงๆเนี่ยเราทุกคนจะได้รู้ว่าโอ้โหก่อนมันจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งมาข้างๆสเต็ก <laughs> ใช้เวลานานแค่ไหน
ใช้เวลานานกว่าสเต็กอีก
ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกถ้าใครไม่สะดวกก็ไปเฟรนช์ฟรายทอดได้ซื้อ
อ่า
hash brown มาทอดก็ได้
ใช่หรือไปซื้อผักมาลวกมาต้มก็ก็กินคู่กับสเต็กได้
อะไรอย่างนี้ ใช่ครับ อืม
ใช่
แต่ว่าไหนๆเราจะสอนทำ side dish แล้วเราคงต้องเลือกเมนูที่มันดูมีขั้นมีตอนหน่อย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
คือ
Potato Gratin
อ่า
อ่าฟังชื่อแล้วงงแล้ว
เอองงละ
กาแตงอะไรวะ
คนกดคลิปนี้มาก็น่าจะงงละเอ๊ะมึงจะทำอะไรวะบูมธริต
เออ เออ คือเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยมันคือมันฝรั่งที่ซ้อนกันเป็นชั้นระหว่างชั้นจะมีชีส
กับครีม
อืม
แล้วก็ครีมแทรกอยู่
อ่ามันก็คือมันฝรั่งอบชีสนั่นแหละ
อ่า ใช่ครับ
ใช่มันฝรั่งอบชีส
นะฮะเดี๋ยวเราจะทำ Potato Gratin มากินคู่กับสเต็กกันนะครับโอเคเราเริ่มต้นขั้นตอนแรกอย่างไรฮะ
อืม
ขั้นตอนแรกของ Potato Gratin ก็คือเดี๋ยวเราจะมันฝรั่งไปล้าง
Potato Gratin อืม
ปอกเปลือกแล้วก็สไลด์ความหนาเนี่ยก็คือไม่เกินสามมิล
อืม อืม
อืม
เพื่อเตรียมมันฝรั่งก่อน
ใช่เพื่อเตรียมฝรั่งที่จะไป
ใช่
อืม
ทำอะไรต่อกัน
ก็คือเราจะเปลี่ยนจากแบบนี้ให้เป็นแบบนี้เนียนๆโอเค
นี้ ใช่แล้วซึ่งทั้งหมดนี้เคยสอนมาหมดแล้ว
ครับ
ทาริสก็ปฏิบัติได้เลย
ครับเชฟได้ครับเอาไปล้างก่อนนะฮะมันฝรั่งที่ดีแต่ความจริงเราล้างมาแล้วรอบนึงแหละทุกคนเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดซื้อมาจากซุปเปอร์หรือบางทีแบบตลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ ดินพรึบ
ดินเพียบ
เราจะรู้เลยว่าดินนี่จะพลั่งพลูปอกมันฝรั่งนะฮะใช้มีด peeler ฮึบ ทำไมมันยากขึ้นวะวันนี้ รู้สึกว่าไม่ได้ทำนานเอ่อมันฝรั่งวันนี้มันมีความแบบผิวมันค่อนข้างเรียบนะ
อืม
ไม่เหมือนวันก่อนๆที่เราทำแล้วเป็นเป็นรูเต็มไปหมดเลยอืม
อืม คือจริงๆมันฝรั่งเนี่ยมันจะเคยสังเกตมันจะมีลูกเล็กกับลูกใหญ่
เออ
ใช่ปะจริงๆลูกเล็กอ่ะเขาเรียกว่ามันซุปคือมันจะนิ่มไวถ้าเอามาต้มซุปเหมาะสำหรับทำพวกแกงจืดพวกซุปนี่แหละตามชื่อของมันแต่พอถ้าเราใช้มันฝรั่งที่จะทำอย่างอื่นเป็นเมนูอย่างอื่นเราเลือกใช้มันใหญ่ๆเลยเพราะว่า
อืม มันมีเนื้อเยอะ
มันมีเนื้อกว่ามันทำได้เร็วกว่า
โอเคครับผมปอกมันฝรั่งเรียบร้อยฮะนี่คือถ้าเกิดแบบคนดูไม่รู้น่ะอาจจะนึกว่าวันนี้เราทำข้าวเหนียวมะม่วงนะ
เรียบร้อย
มะม่วง
เนี่ย <laughs> เนี่ยเหมือนมะม่วงเลยนี่กะทิแบบใกล้ได้แล้วอ่ะยังไงต่อ
นี่กะทิ มาเดี๋ยวต่อไปเราจะสไลด์มันให้เป็นแผ่นสามมิลไม่เกิน
สามมิล
อ่า
สไลด์ลงไปตรงๆเลยเหรอ
ตรงๆเลยเป็นแผ่นอย่างเงี้ยไปเรื่อย
ว้าว เป็นขั้นตอนที่ กินแรงมากๆนี่หนาไปไหมเนี่ย
แรง สามมิลไหนดูสิ
อย่างอันนี้คือถือว่าหนาไปไหมได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่ใช่ทุกคนซอยไปฮะระหว่างที่บูมซอยบุญก็
โอ้โห โหทำไมเชฟขี้โกงอ่ะ
เนี่ยมันจะหนาพอประมาณเนี้ยไม่เกินสามมิล
อ๋อนี่มีเครื่องสไลด์ด้วยเครื่องสไลด์หน้าตาแบบนี้นะทุกคนเครื่องสไลด์เนี่ยมันจะเป็นเครื่องที่มีใบมีดให้เลือกหลายเบอร์ สมมุติว่าเราเอาความหนาเท่าไหร่อ่ะมันจะมีเขียนไว้เลยนี่ หนึ่งจุดห้า มิลก็เสียบตัว หนึ่งจุดห้า มิลเข้าไปแล้วเราก็เอามันฝรั่งมาขูดไป
แต่ถ้าแบบใครไม่ชอบกินที่มันเป็นชิ้นใหญ่มากบางทีตัวสไลด์นี้มันทำให้มันหนาไงก็สไลด์มือมันก็จะได้บางหน่อย
หนาโอ้โหหนาเริ่มเลยถ้ามันหนานี่คือมันจะสุกไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่เพราะว่ามันสุกไม่เท่ากันถ้าชิ้นบางมันก็จะนิ่มไปหน่อยอะไรเงี้ย
โอเคเรียบร้อยเราหั่นมันฝรั่งเสร็จแล้วเย้นี่แล้วมีตรงนี้อีกกองหนึ่งนะฮะทุกคนแล้วเราต้องทำไงต่อ
ครับ
เมื่อกี้อย่างที่ไอซ์บอกว่าตัวมันฝรั่งวันนี้น้ำมันเยอะมากเลยเดี๋ยวเราจะเอาเกลือลงแล้วก็ปล่อยให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยค่อยเอามาซับกันอีกรอบนึงเพื่อให้มันแห้งแห้งเยอะๆเลยอันนี้ใครหั่น
อืม โอเค อันนี้อันนี้พี่บูมหั่น
โอ้ my god มีอีกไหมเนี่ย
มีอีกเยอะเลย
ภูมิธลิตวันนั้นเราสอนสไลด์แล้วนะเราว่า
เกลือจะทำหน้าที่อะไรครับ
ทำหน้าที่ดูดความชื้นครับมันจะพยายามดูดน้ำออกไปให้มากที่สุดครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซับมัน
ใช่
อืม
อีกทีหนึ่งแล้วก็มันทำให้อร่อยด้วย
แล้ว จังหวะนี้มันจะช่วยให้ตัวมันฝรั่งมีรสชาติด้วย
อ๋อโอเค
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปอบแล้ว
อืม
มันจะได้มีรสชาติเค็มๆนิดหน่อยอยู่แล้ว
เพราะว่าสิ่งที่เราใส่ในวันนี้ไม่มีเครื่องปรุงใดๆรสชาติที่ได้มีชีส
มีแค่
เกลือนิดหน่อย
กับเกลือแค่นั้นอืม
เหรอ อ๋อก็คือเอาเกลือปรุงรสอย่างเดียวเลย
ใช่
ใช่
อ่า
เดี๋ยวจะพักไว้สักประมาณ
อืม
สิบถึงสิบห้า นาทีก่อน
อืม
ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปทำครีมของตัวอันนี้รอระหว่างที่เรารอมันฝรั่งใช่ไหมเราก็จะมาตีตัวครีมที่เราจะใช้
อืม ครับ
สร้างความ rich ความแบบมันในชั้นระหว่างชั้นของมัน
เพื่อทำให้แบบแบบมันมีความแบบครีมมี่อยู่ตรงกลาง
ใช่ครีมมี่ด้วยไม่ใช่มีแค่ชีสอย่างเดียวที่ต้องใช้เนี่ยมีสี่อย่างมีเนยกระเทียมครีมแล้วก็นม
อืม อืม อืมกระเทียมนี่เราไปสับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ใช่กระเทียมสับถูกต้อง
สอนวิธีหั่นกระเทียมไปแล้วนะฮะจริงๆมันหั่นวิธีเดียวกับหอมใหญ่นะครับใครยังไม่ได้ดูไปดูคลิปหั่นผักได้นะฮะ
อี พี นะนะ อี พีหนึ่ง
อีพีสอง หนึ่งสอง
สอง
สอง
สองอืม
สอง อืม
ตั้งไฟก่อน
ใช่เปิดไฟปุ๊บก็ใส่เนยลงมาได้เลย
อ่า เราใส่เนยลงไปก่อนเนยที่เราใช้
เป็นเนยจืด
เพราะว่าอะไรครับเชฟ
ถ้าเกิดเราใช้เนยเค็มเนี่ยส่วนผสมเราเมื่อกี้เรามีการใส่เกลือลงไปในมันฝรั่งก่อนแล้วส่วนหนึ่งเพื่อให้มีรสชาติแล้วก็ตัวชีสที่เราใช้มันมีความเค็มและในแต่ละ
อืม
layer ที่เราจะวางกันต่อไปอ่ะก็จะมีการใส่เกลืออีกถ้าเราใช้เนยเค็มเดี๋ยวมันจะเค็มเกิน
อืม คือเราละลายเนยให้มันแบบว่าทั่วๆกระทะแบบนี้ถูกไหม
ใช่ให้มันละลายก่อนไฟไม่ต้องแรงนะเดี๋ยวเนยแตกมัน
คือ พูดง่ายๆอ่ะก็คือถ้าเนยมันเค็มอ่ะ เราไม่รู้ว่าความเค็มของมันอยู่แค่
เพิ่มขึ้นแค่ไหน
ประมาณไหนใช่
ไหน
อืม
เนยแต่ละยี่ห้อก็เค็มไม่เท่ากันอีกดังนั้นเราใช้เนยจืดที่มันแล้วเราเติมเกลือเอง
อืม
ใช่
ถูกไหม
ครับ
เราอยากได้ตัวความหอมอะไรของมัน
อ่ะ เรียบร้อยแล้ว
อ่ะพอเนยละลายหมดปุ๊บเราก็ใส่กระเทียมได้
ใส่กระเทียมลงไปครึ่งเดียวก่อนแค่นี้เหรอ
อืมเสร็จแล้วใส่นมต่อได้เลย
ปึ๊บลงไปเลย
อืม
นี่อย่างนี้แล้วก็กวนให้เข้ากันไปเรื่อยๆ
ใช่ แล้วก็ใส่ครีม
สุดท้ายก็ครีมลงไปพร้อมกันได้เลยถูกไหม
ได้เลย
ครีมนี่คือครีมอะไรฮะ
เป็น cooking cream
อ่า
จริงๆ ถ้าเกิดทำพวกเมนูอบชีสแบบเนี้ยต้องใช้ที่มันมี fat สูงๆ ยิ่งสูงยิ่งดีจริง
อ่า
อืมแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาหารฝรั่งเนี่ยมันปรุงน้อยมากอย่างที่ผมบอกใช้แค่เกลือกับชีสเวลาเราทำอ่ะที่บ้านอ่ะซื้อของที่ดีที่สุด
อืม อืม แล้วมันจะอร่อยเองเพราะว่าวัตถุดิบมันเป็นรสชาติ
ใช่ อย่าไปอย่าอย่าไปหวงของที่ใช้ว่าแบบเอ้ยซื้ออันนี้ก็พอมั้งไอ้ยอันนี้ลดราคาอยู่มองอันที่ดีที่สุดแล้วก็ซื้อมาทั้งชีสทั้งครีมทั้งนมทั้งเนย
อืม อืม อืม
แล้วมันจะอร่อยเอง
อืมเพราะว่ารสชาติของอาหารหลักๆมันอยู่ในวัตถุดิบ
ใช่มันอยู่ในวัตถุดิบอยู่แล้ว
ๆ พอทุกอย่างมันดูเข้ากันหมดแล้วไม่มีเนยเป็น
ริมริม
ริมๆไม่มีนมกับครีมมันผสมกันหมดแล้วก็พอได้แค่ให้มันร้อนพอ
ทั้งหมดนี้ใช้ไฟอ่อนหมดเลยเราจะเห็นว่ามันไม่เดือดเลยนะทุกคนนะ
ใช่คือห้ามเดือด
แล้วก็ ต้องคนไปเรื่อยๆด้วย
ใช่ต้องคนให้มันเข้ากันเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คนเนี่ยตัวเนยมันจะเห็นปะเนยมันจะขึ้นมาข้างบนคือมันเป็นไขมันแหละ
อ๋อ
มันก็จะลอยขึ้นมาแต่ว่าไม่เป็นไรใช้ได้ไม่มีปัญหา
อืมโอเคทีนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว
ใช่แล้วเรียบร้อย
หลังจากที่มันฝรั่งของเราถูกหมักเกลือไว้นะฮะทุกคนเราจะเห็นว่านี่มันจะคายน้ำออกมานะครับยิ่งมันคายน้ำเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งมันแห้งเท่าไหร่อ่ะมันจะยิ่งอร่อย
ยิ่งขยับ ใช่ ใช่
อืมว่าง่ายๆแต่เพื่อทำให้มันฝรั่งของเราแห้งขึ้นไปอีกเราจะ
ซับด้วยเอาทิชชู่มา
เราจะใช้ตัวช่วยเรียกว่ากระดาษทิชชู่
ทิชชู่ใช่
เรียกว่าแนปกิน
วิธีทำก็คือเดี๋ยวเราใช้กระดาษปูใช่ไหมแล้วก็เอามันฝรั่งเนี่ยเรียงลงไป
อืม ขั้นตอนนี้นี่คือจำเป็นไหม
จริงๆจำเป็นอย่างที่บอกตอนแรกคือถ้าเกิดเรามันฝรั่งเรามันยังมีน้ำเยอะอยู่แล้วเราเอาไปอบอ่ะมันจะมีน้ำออกมาในในตัวกราแตงของเราอ่ะทำให้ตัวครีมมันถูกแยกชั้นด้วยน้ำแล้วมันก็จะไม่แห้งสักทีมันจะไม่เกิดความครีมมี่แล้วตัวชีสก็จะไม่กรอบ
ดังนั้นควรซับเถอะ
ใช่ซับเถอะ
เนี่ยเวลาเราไปกิน fine dining อ่ะที่เขาคิดเราแพงๆหัวละสี่พันเนี้ยอาหารทุกจานของเขาอ่ะเขาทำขั้นตอนแบบที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้แหละ
อืม
นี่เราทำมาประมาณจะชั่วโมงแล้วมันยังไม่มีวี่แววว่ามันจะได้อบเลยตอนนี้ซึ่งถ้าไปกินก็ยอมจ่ายเขาไปเพราะว่าเขาตั้งใจทำให้เราจริง
ทำสามชั่วโมงกินประมาณสามนาที
ๆอ่า ใช่
ไม่ถึงสามวิก็แวบแวบเข้าไปหมดเลย
แล้วคือบางคนก็ไม่บางบางคนก็ไม่ให้ค่ากับมันด้วย
แวบ
ไม่เข้าใจ
บางคนก็กินเข้าไปก็โอเคอร่อยแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมายังไง
จริงๆอาหารทุกอย่างแหละถ้าเกิดรู้วิธีทำมันนะทุกคนที่เขาคิดทุกอย่างออกมาเขาตั้งใจทำทุกอย่างอยู่แล้วแหละแค่เราบางทีเราเข้าถึงมันไม่ได้เพราะว่าเขาไม่เคยเล่าว่ามันทำมายังไงหรืออะไรเงี้ย
อืมเดี๋ยวเราจะทำใช้เวลากับขั้นตอนนี้สักพักหนึ่งนะฮะทุกคน
โคตรเสียเวลาเลยไอ้มือ
ใช่
โอเคครับเรียบร้อยหลังจากที่เราเรียงมันฝรั่งเสร็จแล้ว
เรียบร้อยหลัง อืม
อืม
หน้าตาที่เราเรียงเสร็จจะเป็นประมาณนี้ก็คือจะเป็น layer ไปเรื่อยๆคือเราก็ซ้อนไว้เพื่อให้มันซับน้ำออกใช่ไหมอันเนี้ยเราจะต้องพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงขึ้นอยู่กับว่ามันแห้งแค่ไหนลองจับดูได้เลยให้มัน
อ่า ชั่วโมงแล้วกัน ต้องมาลองพลิกๆดู
ใช่ให้มันแห้งอ่ะ
หมายถึงว่าจับไปแล้วไม่เปียกเหรอ
ไม่เปียก
ใช่ไม่เปียกหลังจากที่ผ่านไปสองชั่วโมง
อืม
มันฝรั่งเราจะหน้าตาแบบนี้ก็คือตัวมันฝรั่งเนี่ยถ้าลองจับดูคือมันจะแห้งเลย
อ่า เออ
เห็นถ้ามองเนี่ยมันจะเห็นแบบแป้งเลยอ่ะอืม
อืม สีที่มันดำขึ้นนี่เกิดจากเพราะมันโดนอากาศ
โดนโดนอากาศใช่ปกติมันฝรั่งถ้าเกิดจะให้สีสวยต้องแช่น้ำแต่ว่าอันนี้เราต้องการให้มันแห้ง
อืม อืม อืมดังนั้นแช่น้ำไม่ได้
มันก็เลยเป็นสี ใช่มันก็จะเป็นสีเข้มหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันเลยวิธีทำก็คือเราจะเรียงมันฝรั่งลงไปในถ้วย
อืมอ่ะ วิธีทำคือ อืมนี่คือถาดอบของเรานะฮะ
ใช่ถาดอบถาดอบดูยังไงก็คือมันจะเป็นถาดแก้วแล้วก็มีหูจับ
อืมเป็น
อืม
จะเป็นทรงไหนก็ได้จะเป็นตื้นจะเป็นลึกแต่ว่า
แก้วทนความร้อน
อืม
ถ้าเกิดจะให้สวยอ่ะต้องแบบไม่สูงเกินไปมันจะได้ขึ้นมาแบบถึงขอบ
อืม มีของพรีเมียมของพรีเมียมอยู่ไหนวะส่วนของพรีเมียมจะหน้าตาแบบนี้
ครับ
ความจริงไม่ได้ต่างอะไรกันเลยแต่มีมีมือจับ
แต่ว่าถ้ามันเป็นแก้วอย่างเงี้ยข้อดีอย่างหนึ่งอ่ะคือเราจะเห็นตอนที่เราอบใน
layer
layer ว่า
มาแล้วมาแล้วของพรีเมียม
เฮ้ยมันมันโอเคไหมมันดูมันดูแบบเปียกไปหรือเปล่าหรือ
ชั้น ชั้นที่เรา
อืม
แห้งหรือยังอะไรเงี้ย
ทำ
อืม
มันจะเห็นชัดตอนนี้มันจะเห็นแค่ข้างหน้า
อืมแต่อันนี้แบบบางคนอาจจะชอบมากกว่าเพราะว่ายกเสิร์ฟแล้วข้างๆมันสวย
อืม เสิร์ฟได้เลย
สวย
สวย
อ่าขั้นตอนคือไงอ่ะ
ขั้นตอนคือเราจะมันฝรั่งเนี่ยค่อยๆวางเรียงลงไปเรียงให้มันซ้อนกันนิดนึง
แบบนี้เลย
ใช่แล้วก็วนไปเรื่อย
เราต้องสนใจความหนาบางของมันไหม
ไม่ต้องสนใจ
ๆจริงๆไม่ต้องสนใจแต่ว่าแค่ให้มันให้มันให้มันมีส่วนทับซ้อนกัน
ให้มันทับกันให้ได้ ไม่เดี๋ยวมันหั่นออกมาแล้วมันจะไม่สวยมันจะหลุดออกจากกันอ่ะจริงๆพอพอเวลาเราจะกินเนี่ยเราจะหั่นมันลงไปเป็นชิ้นเหมือนตัดมันส่วนหนึ่งแล้วพอเรายกมาเพราะถ้าเราเรียงมันไว้แบบสวยๆอ่ะตอน
อืม
layer ข้างๆเวลาเรามองอ่ะมันจะเป็นมันแบบ
มันจะเห็นเป็นชั้นๆอ่า
ทับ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 กันไงถ้าเราวางแบบสเปะสปะตัดออกมามันก็ไม่สวย
อื
อืม
อืมประมาณนั้น
ม
พอเราได้สักประมาณสองชั้นเราก็จะใส่น้ำมันนี้ทีนึงใส่น้ำไป
โอเค เทน้ำราดลงไปฟ้าม อ๋อราดไปอย่างนี้เลยเหรอ
ดูกิน
อืมใช่
อย่างนี้เลยแล้วก็ชีสใส่
อ๋อไม่ต้องเยอะ
เสร็จแล้วเราก็จะใส่นี้
โรยเกลือ
เกลือพริกไทยไม่ต้องเยอะทั่วๆนิดเดียว
เดี๋ยวเค็มนะ
เกลือปรับเป็นหัวเล็กสุดก่อน
อืม
อืม
แล้วก็แค่ ปึ๊บ
บางๆพออืม
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเท่านี้แล้วก็พริกไทย
พริกไทยเยอะๆได้ตามอัธยาศัยเลยถ้าชอบ
ตามอัธยาศัย
ถ้าพอดีก็พอดีพอดีได้
โอเคประมาณนี้พอ
อืม
อืม
ใช่ต่อไปจะเป็นไทม์
ถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อ
ใบไท ม์
ใช่
ใบสดนะอย่าไปซื้อใบแห้งมา
แล้วก็
แค่นี้เหรอ
ใส่แค่นี้พอกลิ่นกลิ่นไทม์แรงมาก
แค่นี้ กินกินแรง
อืม
ใช่แล้วก็ชีส
อืม
ชีสคือเราใช้อะไรฮะ
ใช้เป็นกูแยเป็นชีสสวิตเซอร์แลนด์
กูแย อ่า
คือจริงๆเมนูเนี้ยสำคัญที่สุดอ่ะมันต้องใช้ชีสให้ถูกชนิด
อืม
เพราะชีสมีเยอะมากถ้าเราใช้ชีสผิดชนิดอะรสชาติที่ควรจะได้อะมันจะผิดไป
อืม อืม
อ่าก็เลยเขาในสูตร recipe ของฝรั่งเศสให้ใช้ชีสสวิส
กูแย
ใช่แต่ว่า
ใช่
อืม
ถ้าสมมุติว่าบ้านใครหาซื้อไม่ได้จริงๆอ่ะจริงๆใช้เป็นพวกมอสซาเรลล่าอะไรอย่างนี้ได้อยู่
อืม อืมก็พอได้
โหแต่กูแยนี่
อืม
กลิ่นดีมากๆ
ใส่ให้ทั่วๆ
เออ
เลยอ่ะกลิ่นดี
พี่บูม
คือ
มาก
จะได้สวย
ถ้าเป็นมอสซาเรลล่าเนี่ยโลนึงอย่างพอใช้ได้หน่อยอ่ะประมาณห้าร้อย สี่ร้อย อันเนี้ยประมาณเกือบเกือบสองพัน
อร่อย
อ
พันเจ็ดพันืแปดอืมราคามันสูง
ม ราคาต่างกันสี่เท่า
ใช่
layer ต่อไป
อืม อ่ะ
อืม
วาง
เวลาวางอ่ะกดด้วย
เวลาวางกด
ชั้นต้องแน่น
อืม
อืมวางแล้วก็กด
อย่างนี้
ตอนหั่นแล้วมันแตก
ใช่
อย่างนี้ลงไปเลย
อืม
ถูกไหม
ถ้ามันเล็กออก
โอ้คือพอมันมันแห้งๆแล้วมันรู้สึกเลยว่ะ ว่ามันต้องอร่อยแน่ๆแค่นี้เหรอชั้นเดียวพอ
ใช่ ชั้นเดียวก็ได้ค่ะชั้นเดียวใส่เลย
แล้วเราก็ราดครีมอีกรอบหนึ่ง
ใช่เหมือนเดิมค่ะเกลือพริกไทยเกลือน้อยๆนะ
เกลือ และพริกไทย มันบางบางจุดมันเกาะกันเกินไปเป็นไรปะ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ตรงนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเค
นี่แหละคนทำอาหารแรกๆเลยนะมันจะมีคนคนแบบพี่บูมไหมมันจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยตรงนี้มันเยอะไปทำเถอะ
คือ ทำไปเถอะ
มันไม่มีทางเท่ากัน เออ
อ๋อมันไม่มีทางเท่ากันโอเคต่อไปชีส
ใช่
เราจะทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆจนมันฟูของเทรเราแล้วก็จะพอ
พอได้ลงมือทำก็ทำให้รู้เลยนะว่าเออกินสเต็กเฉยๆก็ได้นี่หว่า
ตอนนี้เราทำมาถึงชั้นสุดท้ายแล้วชั้นสุดท้ายเนี่ยเราจะใส่ทุกอย่างเหมือนเดิมคือใส่ครีมใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ไทม์แต่ว่าเราจะเว้นตัวชีสไว้เพื่อที่จะเอาชีสใส่ตอนจบให้หน้ามันแบบเกรียมๆเหมือนลาซานญ่าอะไรอย่างเงี้ย
คืออบซ้ำอีกทีหนึ่งว่างั้นเถอะ
ใช่ก็คือรอบแรกที่เราอบอะเราจะเอาฟอยล์ปิดข้างบนแล้วก็อบประมาณหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีหนึ่งร้อย
ที่ความร้อน
ร้อยแปดสิบองศา
แปดสิบองศา
เตานี่เราต้องเตรียมไว้ก่อนด้วยนะทุกคน
อืม
ใช่ต้อง preheat เตาก่อนคือตอนที่เราเข้าไปอ่ะไม่ใช่แบบเราเปิดเตาปุ๊บเรายัดเข้าไปเลยเริ่มนับหนึ่งใหม่ไม่ได้เตาที่เราเข้าไปคือมันต้องหนึ่งร้อยแปดสิบรอเราอยู่แล้ว
พอละ
เยอะไปเหรอ
ได้อยู่ได้อยู่อย่าเยอะมากแต่เยอะหน่อยก็ไม่เป็นไร
นี่ถามอะไรไปก็ก็ได้ทั้งนั้นเลยใส่เยอะไปไหมไม่เป็นไรหั่นหนาไปไหมไม่เป็นไร
อะไร เออได้หมดอะ ทำอาหารเนี่ยนะมันต้องรู้สึกว่ามี feeling ของเราด้วยมันจะเป็นของของพี่เท่านั้นนะมันเป็นงานศิลปะชิ้นหนึ่งสำหรับพี่เท่านั้น
อืม
อื
พี่เป็นคนทำมันอะแต่ถ้าพี่ทำมันเรื่อยๆพี่จะรู้ว่าอ๋อวันนี้เราทำมันเนี้ยแล้วมันหนาไป
ม
แล้วพี่ก็ต้องปรับเองพี่ไม่มีวันรู้ในในในวันแรกที่พี่ทำหรอกว่ามันจะอร่อยหรือเปล่าว่ามันจะดีไหม
อืม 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 อืม
เออทำไปเถอะไม่มีผิดไม่มีถูกอาหารนะ
ถ้ามันไม่อร่อยเราเป็นคนทำมันเราก็ต้องกินมันอยู่ดี
ปาปิดฟอยล์เข้าเตาเดี๋ยวเจอกันในอีกชั่วโมงสิบห้านาที
โอเค
โอเคผ่านไปแล้ว
ตอนนี้ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง
อืม
ให้ลมมันออกก่อน
อืมอืมเวลาเปิดเตาอบนี่ช่วยระวังด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาเปิดปุ๊บ
ลมมันจะพัด
ไอร้อนมันจะพุ่งออกมา ตึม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 พอเราอบไปหนึ่งรอบเนี่ยทุกคนให้เราลองเปิดมาเช็คก่อนว่ามัน
เปิดเลย ได้
มันสุกหรือยังอ่ะมันนิ่มหรือยัง
ใช่
วิธีทำก็คือเราต้องเปิดฟอยล์ออกดูนะฮะอุ้ยดูดีมากๆนี่อันนี้คือ
ที่งีบ อื ม ตอนนี้มันสุกแล้ววิธีเช็คว่ามันสุกหรือยังเราเอามีดเนี่ยจิ้มลงไปเลยถ้าเกิดมันลงแบบง่ายๆเลยก็คือสุก แต่ถ้ามันลงไปแล้วมันรู้สึกว่ามันยังมีแรงต้านอยู่เหมือนแบบเป็นยังกรอบอยู่ก็คือไม่สุกอันนี้คือสุกแล้วอ่ะ
อื ม ไหนไหนไหนลองลอง อ่าโอเคเข้าใจแล้ว
อ่า
ก็คือแบบใช้แรงน้อยมากๆนั่นเอง
ใช่
สมมุติว่าได้แล้วเราจะ
ไม่สมมุติมันได้แล้ว
ได้แล้วเมื่อได้แล้วโทษครับเมื่อเราได้แล้วเราจะเอา
เราจะโรยชีส
ชีสเพื่ออบรอบสุดท้ายให้ด้านหน้าของมันเนี่ยเป็นชีสเยิ้มๆใส่เยอะหน่อยได้แล้วก็จะอบอีกรอบหนึ่ง
ใช่ใส่เยอะหน่อยได้ ใช่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราเช็คตลอดแหละเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวไหม้
ที่ ที่ความร้อนเท่าเดิมถูกไหม
เท่าเดิม
รอบนี้ไม่ต้องปิดฟอยล์แล้วเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เห็นว่าชีสมันบลุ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 บหรือเปล่าแล้วก็รออีกสิบห้านาที
ใช่ ประมาณใช่เดี๋ยวเราเช็คอีกที
แล้วเราก็จะรอให้ Potato Gratin ของเราอบจนเสร็จ
สวยงามใช่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่ง
เรียบร้อยครับ
เปิด
เปิดมีดไม่ใช่
อืม
โอ้โหดูดิอุ้ยร้อน
อันนี้ค่ะ
นี่ เท่านี้ Potato Gratin ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก่อนที่เราจะกินเราจะต้องทิ้งไว้ตรงนี้ประมาณสักห้านาทีก่อนเพื่อให้ทุกอย่างมันเซ็ตตัวให้ชีสมันไม่ปุดๆแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นดูเมื่อเวลาผ่านไปครบประมาณสักห้านาทีแล้วเนี่ยทุกคน
ใช่
ครับ
ไอตัวชั้น layer ต่างๆมันจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วทีนี้เราก็จะพร้อมในการหั่นครับวิธีเสิร์ฟก็คือเราจะหั่นไปเป็น layer แบบนี้ ชวบอ่ามาแล
พี่บูมพี่บูม้จานมาเร็ว
ว จานจานโอ้ โอ้โอเค
อืม
พอเราทำเสร็จแล้วเราหั่นออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะเป็นแบบมันฝรั่งซ้อนกันเป็นชั้นๆแบบนี้นะครับนี่คือ success
ใช
อ่าแต่ว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชั่นสมัครเล่นนิดนึงเพราะว่าเราหั่นมันฝรั่งแบบไม่ได้ไม่ได้บางมากแล้วก็
่ ใช่ ไม่เท่ากันใช่
ครับ
ไม่ได้เท่ากันมากแต่ถ้าจะให้ดีเลยนะคือมันฝรั่งจะต้องบางกว่านี้แล้วก็จะต้อง ซ้อนกันละเอียดกว่านี้
ใช่
ใช่ไหม
คือพอมันยิ่งบางอ่ะช่องว่างระหว่างอันมันจะน้อยทำให้ตัวชั้นมันแน่น
อืม
เวลาเราตัดปุ๊บมันก็จะเซ็ตตัวอยู่อย่างนั้นเลยมันจะไม่ไหลลงมา
ใช่แต่นี่คือBoomTharisทำก็นิดนึง
ถึง
อ่ะชิมชิมชิม
ชิมจากจานนี้ดีกว่า
ชิมด้วยกันเลยชิมหน่อย อร่อยอร่อยเลยคือรสชาติที่ได้เนี่ยมันจะเป็นรสชาติของชีสที่เราเลือกมาใส่ซึ่งในที่นี้ก็คือกูแย่บวกกับเกลือแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
แล้วมันกลิ่นของไทม์
กลิ่นของไทม์
อืม
เป็นตัวนำไทม์มันจะช่วยกลบกลิ่นของชีสลงไปพอ
ชีส
ยืนยากจริง
สมควร มีคนอยากกินเลยเห็นป่ะอันที่อยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
ต้องซ้อนๆกัน
ทีเด็ดเลยไปลองหัดทำกันเองที่บ้านนะฮะทุกคน Potato Gratin Side dish ของเราในวันนี้เพื่อมากินคู่กับสเต็กนะครับตอนหน้าจะสอนอะไรอีกต้องโปรดติดตามนะฮะถ้าเกิดใครอยากดู side dish จานอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ว่าอยากให้เราทำอะไรมา
อืม ได้
ได้
กินคู่กันนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย
ครับ บายบาย